สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพทุกท่านนะครับ พบกับช่องสุทธิชัย ชาแนลอีกสำหรับวันนี้ <coughs> คลิปนี้ก็จะพาท่านไป เที่ยว ชมผกา ในป่านะครับ ก็มี ดอกไม้ชนานาชนิดได้ชมกันนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ เอาแรกนี้ก็คือ กล้วยไม้ <laughs> กล้วยไม้นะครับสีขาวสวยงาม นะครับ ท่านอยากจะมาเที่ยวชมก็มาชมกันได้นะครับ ในป่า กุดชุมครับ ไปกันต่อครับ ออกจากกล้วยไม้สีขาวไปกันต่อเลย ออกจากสีขาวก็มาสีชมพูนะครับ สีชมพูสวยงาม นะครับ ดอกยาวเลยนะครับนี่ พาดลาดเลย <laughs> นะครับออกดอกสีชมพู ให้ท่านได้ชมกันนะครับ อืม ครับออกจากสีชมพูก็มาสี ม่วงนะครับ สีม่วงแดงนะครับ สีม่วงแดง สวยงามมากสีม่วงแดงนะครับ ออกจากสีม่วงแดงมาผีเสื้อน้อยครับ ผีเสื้อน้อยสดใสสดสวยนะครับ ต้นต่อ ต้นต่อ พี่เอื้องแดงกำลังจะตายนกเอี้ยงแดงกำลังจะตายขาดน้ำนะสิท่า เข้าป่ามาดงลำดวนนะครับ ดงลำดวนก็ยังไม่ แตกช่อแตกดอกนะครับ ถ้าแตกดอกนี่จะหอมอบอวนดุจลำดวนเลยนะครับ นี่ดงลำดวนนะครับ มีแหนงน้อยสวยๆขึ้นนะครับ ดอกเดี๋ยวกำลังออกจะออกแล้วนะครับพอออกดอกก็จะ โอ้ หอมอบอวนเลยนะครับในถิ่นนี้นะครับ ออกจากดอกกล้วยไม้ก็มาแซมด้วยเข็มแดงนะครับ เข็มแดง แต่ออกจากเข็มแดงก็มาทิวโมก นะครับ โมกตัดแต่งสวยงามนะครับเป็นทิวยาวไปนู่นนะครับ นี่โมกครับ ออกจากป่าโมกก็มาชมกล้วยไม้สีขาวสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นขาวชมพูนะครับ ต้นนี้ขาวชมพู สวยงาม เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปดู สวนเพาะชำ นะครับสวนเพาะ ครับมาสวนเพาะชำนี่ก็เป็นปาล์มต้นปาล์มเล็กๆนะครับ ต้นปาล์มเล็กๆนะครับ นี่ ก็มาหยีผีเสื้อ ไหลเงิน เงินไหลนะครับ ปาล์มด้วยหมาก หมากเหลืองครับ หมากเหลืองนี่กำลังจะเพาะใหม่นะครับ กำลังเพาะใหม่ อืมกำลังจะเพาะวาสนานะครับ เพาะวาสนา อันนี้ก็เป็นหมาก เหลืองนะครับ หมากเหลือง หมากเหลืองเยอะ หมากเหลืองจะเยอะนะครับหมากแดงไม่ค่อยจะมี นะครับ นี่ภูด่าง ภูด่าง นี่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ทราบครับว่าต้นอะไรนะครับ กำลังออกดอกเลยนะครับ หมากแดง หมากแดงครับ หมากแดง โอ้นี่หลายหมาก อันนี้ว่านอะโลเวล่าว่านหางจระเข้นะครับ ใช้สำหรับ สมานแผล ห้ามเลือดดีนักแล ทาน แก้โรคกระเพาะ ผมชอบทานนะครับแช่แช่ น้ำตาล แช่น้ำตาลที่ไม่ต้องหวานมากนะครับต้มทาน แช่เป็นน้ำเชื่อม หางจระเข้นะครับ ปลูกไว้ในบ้านดีนะครับมีประโยชน์มากมายเลย กลุ่มหมากเหลืองครับกลุ่มหมากเหลือง ครับ ครับก็มาจบกันที่ลีลาวดีนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องสุทธิชัย ชาแนลด้วยนะครับ ช่วยติดตามให้กำลังใจสุทธิชัย ชาแนลนะครับก็จะได้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านเพียงเท่านี้ด้วยลีลาวดีอันสวยงามนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขมีความสุขโชคดีร่ำรวยกันทุกท่านครับสวัสดีครับ